นะครับรำได้สวยงามเหลือเกินนะครับ
ค่ะ ค่ะน้องๆน่ารักมาก
จนฝนฟ้าไม่กล้าที่จะไล่หนีนะครับ
ใช่ค่ะอาจารย์พระจันทร์ดูสวยงามและงดงามมากเลยนะคะสำหรับค่ำคืนนี้
ครับผมในช่วงนี้นะครับโอ้โหอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าสำหรับพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมนะครับแล้วก็พี่น้องนะครับที่ตั้งใจที่จะมาเที่ยว
มา ใช่ค่ะ
งานไหลเรือไฟในคราวนี้นะครับก็ให้รีบมานะครับเพราะว่าการแสดงในช่วงต่อไป
ค่ะ อุ้ยสำคัญมากนะคะแล้วก็สวยงามมากเพราะว่าซุ่มซ้อมมานานมากเลยค่ะอาจารย์
โอ้โห โอ้โหนานมากนะครับเข้าใจว่าประมาณ3
ค่ะ
ปีได้นะครับ
โอ้ประมาณนั้น
นะฮะ
วงเล็บแท้จริงแล้ว3 วันเอง
โอ้
โอ
ยอย่าเอาความจริงมาพูดเล่นสิครับ
้นะคะ ค่ะ
เอาละครับทราบข่าวว่าวันนี้เป็นการแสดงของพี่น้องชาวชนเผ่าอะไรครับ
ชนเผ่าไทยข่าบ้านโศกแมวค่ะ
โอ้โห ปีที่แล้วเนี่ยผมไม่อยากจะบอกไม่อยากจะพูดแต่ก็ต้องพูดนะครับ
ยังไงคะ ค่ะ
เพราะว่าอดไม่ลนทนไม่ได้ปีที่แล้วนี่นะครับโอ้โหนะฮะนำโดยท่านนายก
โอ้ท่านนายกนิวัฒน์
นะครับ
ท่านรองนายกนิวัฒน์ค่ะ
นิวัฒน์ ครับผมนำโดยแล้วก็ท่านผู้ใหญ่อะไรนะครับปีที่แล้วโอ้ปีนี้ก็มาเหมือนกัน
ท่านผู้ใหญ่เรียนค่ะ ปีนี้มาเหมือนกันทั้งสองท่าน
โอ้โหนะครับปีที่แล้วเนี่ยได้นำการแสดงมาเนี่ยโอ้โห
อาจารย์คะต้องเรียนอีกนิดนึงนะคะปีที่แล้วท่านรองนายกนิวัฒน์แต่ปีนี้ท่านนายกนิวัฒน์
ว่า อ้าว เอาปีที่แล้วเป็นรองโอ
ค่ะปีนี้ท่าน้เป็นนายก
อ้าว
ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีนะคะ
อันนั้นตัวอะไรครับอันนี้เขาเรียกตัวอะไรครับ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลอันนี้ตัวเหรอคะ
อันนี้เขาเรียกตัวอะไรครับเนี่ย
โอ้อันนี้นะคะตัวโอ๊ยตาย
โอ้ย
อาจารย์คะตายแล้ว
อย่าเฝ้าเราโอ้ยอันเป็นตัวอย่างมายืนคลอแคลอยู่นี่เอามาเบิ่งใกล้ๆโอ้
โอ้ย เดี๋ยวสมมติเป็นตาญาติแท้ค่ะอย่าเฝ้าค่ะอย่าเฝ้าหันหน้ามาทางนี้นะคะ
ยเนาะ อันไม่นี่ยังเนี่ย โอ้ยอาจจะจอดแล้วหันกันลันเยอะอย่างไงเนี่ยห้วย
อันคุณตาหรือคุณลุงหรือพี่ใหญ่
อันมันกินข้าวกินน้ำว้ายมันเป็นตาย่านแท้โอ้
คุณพี่ โอ้ยตกใจ
ยเนาะ ว่าแม่นคน
แม่นบ่แม่นบ่ค่ะอาจารย์
โอ้ยคนเยอะแต่ว่าคนทั้งใดเดี๋ยวเขาสิฮู้
อันพี่น้องก็เอ้ยมาเบิ่งซอยกันนะคะว่าแม่นคนหรือบ่แม่นนะคะมาเบิ่งซอยกัน
นี่คืออีกหนึ่งชุดการแสดง
ใช่ค่ะของ
ซึ่งก็เรียกว่าเรียกความสนใจได้อย่างมาก
ใช่ค่ะ
นะครับโอ้โห
ต้องติดตามนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไป
นะครับ จะเป็นอย่างไรลุ้นกันต่อไปขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์หลักนะครับ
ค่ะ ตั้งแต่ อะไรคะอาจารย์
โอ้ยสปอนเซอร์หลักครับ
แม่น้ำโขงแกรนวิว
สปอนเซอร์หลักนะครับ
อ๋อที่ยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะที่
ท่านที่เป็นสิวเป็นฝ้าขอบคุณที่ใช้ซีมานะครับ
ตายกำลังจะตามด้วย
ฮะบอแมนบอก
โทนับ
โอ้โทษครับโอ้ยหากินลาบแมงปล่อยว่าเปลี่ยนอยู่เอาละครับนี่คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวอย่าง
ระวังให้ดีนะคะต้องระวังให้ดีอย่าเผลอ
ครับ ครับเดี๋ยว
มิฉะนั้น
ครับผม เปิดเบิ่งเล่าเนี้ยเบิ่งเล่าเบิ่งมาดเล่าเนี้ย
ต้องอยู่ใกล้ๆและห่างๆนะคะ
โอ้โหเป็นการแสดงมาเป็นการซ้อมมาอย่างดีหอยจะไปกินตับเด็กหน่อยไหม โอ้สังเกตพฤติกรรมครับ
ไม่ใช่ค่ะโอ้
โอ้ยอย่าถอดมีดอย่าถอดมีด
อย่า ไอ้พ่อใหญ่อย่าเฝ้า
อย่าฟ้าวอย่าหัวว้ายอย่าโอ้
เดี๋ยว โอ้
ยเนาะ
ย จังแมนเนาะค่ะเนาะ
เอางี้เลยเช็คความพร้อมก่อน
ค่ะ ขอเวลา
ดนตรีพร้อม ดนตรีพร้อมโอ
ตึงๆไหน้เห็นไหมคะพร้อมและลุกเลยนะคะลุกทุกคนเลย
ยนะครับพร้อม นะครับ ทีมงานพร้อมแดนเซอร์
พร้อมค่ะพร้อมสับ
พร้อม นะครับ เราจะไม่พูดมากเพราะเราเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดมาก
ใช่ค่ะทั้งสองท่านเลยนะคะเราไม่ค่อยพูดอยู่แล้วนะคะแต่เวทีนี้นี่เราครอง
อันปีที่แล้วลงซื้อกันซื้อเก่าอยู่บ่
อันซื้อไม้แล้วค่ะเป็นผู้ไม้
ซื้อหยัง
ค่ะอันซื้อนานนานไม่ใช่สิคะภาษากลางนานนั้นภาษาอีสานนั้นโดนโดน
เอา
แต่ว่า
ซื้อสาวโดน
ซื้อสาวโดนแต่บ่ต้องเอิ้นโดนนะคะมันจะมีภาษาคาต่างหากได้ค่ะ
เอา เดี๋ยวเขาจะถามว่าโดนมาโดนเราบ่
บ่โดนปันใดค่ะ 2-3 มือ
โอ้โห เอาละครับตอนนี้โอ้โหนะครับขอบคุณนะครับสำหรับเก้าอี้ยาวประมาณ3
ค่ะ
กิโลเมตรนะครับนั่งชมเรานะครับ
ค่ะจนกระทั่งถึงโน้นเลย
เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราดีใจมากที่ท่านให้เกียรตินะครับปีที่แล้วประมาณ3คนกับเก้าอี้20 โต
ป้า
ปีนี้นี่เก้าอี้บ่พอปูสาดมานั่งเดี๋ยวจังน้อยสิไปเบิ้งระเบียบวัฒนศิลป์ต่อ
ดสมหลายแท้ค่ะ อันถุงหยังก็ค่ะอาจารย์ถุงอันหยังก็ใส่หัวไว้ใส่กับเขาถุงกับแก็บเอามานั่งได้นะคะ
ใส่ โอ้ยจะเป็นเบาคือเนาะ
เวลาเขาซื้อลูกศิลมาเขาก็ใส่ถุงกับแก็บที่เขานั่งเอาเมื่อค่ะเอาเมื่อน้ำนะคะ
จะเป็นคักจะเป็นแน่ เอาละ
ค่ะ
เฮาจะเป็นคนเบาหลายแล้ว
โอ้
พี่น้องจมอยู่ในใจแล้ว
หนูลืมตนแล้วก็ลืมตัวจักหน่อย
เฮาจะให้พบกับการแสดงในช่วงต่อไปการแสดงได้แก่ชุดการแสดงอะไรบ้างครับ
ค่ะ ชุดแรกเลยนะคะเป็นอันนี้ต้องติดตามโปงลางเปิดวงนะคะ
ปาทีโท
ต้องเปิดวงก่อน
ครับหลังจากนั้น
หลังจากนั้นจะมาด้วยเพลงชุดล้นเกล้าเผ่าไทย
ล้นเกล้าเผ่าไทยนะครับนักร้องที่จะมานำเสนอในวันนี้นะครับเราได้เดินทางเราได้ติดต่อมาจากท็อปไลน์เดมอนพุนเด
ค่ะ เพิ่งลงจากเครื่อง
ลงจากเครื่องมอเตอร์ไซค์วางหันละพี่น้องเลย
ค่ะ อันแลนเมื่อกี้นะคะตับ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 มานะคะอันผู้นั้นล่ะ
<laughs> นักร้องมาประมาณ 4คันรถมอเตอร์ไซค์มือเนี่ย
บอกค่ะ
ครับผม
สัมพ่อข้าเจ้าลบบ่ถือทางเลยโซนีลุกคุกคักไปปึ๊บเลยค่ะ
โอ้ยจะมันคุยกันปานหูจักกันหลายปีเขาก็เห็นกันว่างานกันเลยเอาสิซะ <laughs> โอ้ยน้องเอาพบกับการแสดงได้หน้าบัดนี้ครับโอ้ย
โอ้ยจังได้ โอ้ยค่ะค่ะจังหน่อยค่ะจังหน่อย ค่ะไปก่อนนะคะจังหน่อยค่ะ